ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Racing Master นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวปากานี่ที่เพิ่งเข้านะครับผม ไปดูกันดีกว่า หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม Racing Master ที่ราคาถูกสะดวกรวดเร็วมีแอดมินพร้อมให้บริการต้องที่นี่ Topupgamer ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงถึงตี 2 ปลอดภัยไม่ต้องกลัวถูก refund บริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายตรวจสอบได้หายห่วง อีกทั้งยังมีบริการเติมเงินเกมอื่นๆที่ราคาถูกไม่แพ้กัน อย่ารอช้าเติมเกมที่นี่ Topupgamer ก็ขอฝากร้านเติมเกม Topupgamer ด้วยนะครับ เติมถูกเติมเองนะครับ ใช้ UID ในการเติม มีอะไรติดต่อทักไลน์ได้เลยนะครับ ถามเรื่อง rate ราคาได้นะ โอเค <coughs> คอยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ เพิ่งตื่น อ่ะ ตื่นมาก็เอาเลยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวพาคานี่ตะกี้ขับลองไปแล้วรอบหนึ่งก็ ขอเช็คให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็ สมรรถนะรถคันนี้ปุ๊บอยู่ตรงไหนวะมาหนึ่งนะ อ๋อยังไม่มีเลยดูไม่ได้โอเค แต้มของมันจริงๆเนี่ยมันต้องอยู่ที่ประมาณ983 เห็นไหมเท่ากันกับญี่ปุ่นนะครับ เท่ากันกับญี่ปุ่น ถือว่ารถเท่ากันเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังเนาะอย่างแรกที่ต้องรู้ เข้าโค้งคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้เด่นทางตรงนะครับ ต้องอธิบายให้หลายคนเข้าใจก่อนว่า มันแรงในที่นี้คือไม่ใช่แรงโดยการที่ แรงทางตรงหรือทางตรงก็คือระดับหนึ่งครับแต่ว่าสิ่งที่มันดีความดีของมันคือการเข้าโค้งนะครับ โดยทุกอย่างในโดยส่วนตัวของมันความสมดุลของมันทั้งสนามในการเข้าโค้งที่แบบมีเยอะแยะอะไรเงี้ยมันทำให้รถมันอ่ะค่อนข้างที่จะได้เปรียบพวกชิลอนนะครับถ้าคุณเอามันไปแข่งกับสนามทางตรงหรือสนามที่มันเลี้ยวน้อยๆยังไงชิลอนมันก็กินอยู่แล้วครับเพราะทางตรงมันกินทุกคันแหละครับเอาจริงๆแต่ว่าถ้าคุณไปเล่นพวกสนามที่มันเป็นโค้งหรืออะไรเงี้ย นะครับมันจะค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะ อันนี้ต้องรู้ไว้นะครับแล้ว คุณต้องเข้าใจว่ายิ่งสนามยิ่งโค้งเยอะแล้วยิ่งทำความเร็วได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการจะเอารถอะไรไปเปรียบเทียบอะไรกันก็ต้องพยายาม เช็คให้ดีเช็คด้วยนะว่าสนามมันเป็นยังไงนะเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ปัจจัยของสนามนั้นๆแล้วก็ฝีมือคนเล่นนะครับ เรื่องอัตราการเร่งอย่าง status ทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ที่สมดุลดูลูกก็รู้ครับกลมๆเลยครับกลมๆดิกๆเลย เนี่ยก็จะ ขนาดว่า 5 ECU แล้วยังไม่มีอะไรขึ้นเป็นสีทองเลยนะครับ คือมันเป็นรถแบบกลมๆนะครับเพราะงั้นต้องทำใจไว้ก่อนว่าคุณต้องรู้ก่อนว่ามันเป็นรถที่แบบ ค่อนข้างที่จะ มีความสมดุลด้านนี้อ่ะมาเทสกัน นะครับอันนี้ผมจูนใช้เป็น 1 3 2 3 2นะครับเพราะว่าจริงๆตรงนี้บางคนก็จะเป็น1แล้วแต่คนแล้วกันนะพอดีผมอยากให้มันนี้หน่อย สมมติว่าจะเพิ่มอัตราเร่งมา1ทำให้มันออกตัวได้ค่อนข้างดีหน่อยนะ หลังจากออกโค้งอะไรเงี้ยอ่ะมาลองสนามแรกดู ก็เชื่อว่ายังไม่น่าทำให้ผิดหวัง เดี๋ยวจะมีแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแถมให้นิดนึงพอดีผมเพิ่งไป ผมเริ่มสงสัยอะไรบางอย่างก็เลยแบบไปหาข้อมูลมานิดนึงไปเราจบสนามนี้ก่อน โอเคครับตอนเลี้ยวนี่คือได้อยู่ handling ได้ handling ได้ handling ได้ดีได้ดีได้ดีบังคับได้ อยู่ ไม่ได้แบบปื๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นหัวก็อยู่ในรถแบบรถที่แบบมีน้ำหนักดีแต่ว่าความเร็วค่อนข้างดีครับ เลี้ยวมาก็อยู่ในเกณฑ์วงกว้างที่ใช้ได้ เป็นรถที่มันต้องคุณต้องเข้าใจว่าความสมดุลของมันข้อดีของมันคือมันไม่ได้เร็วพอมันไม่ได้เร็วแบบปูดปาดมากเท่าไหร่ทำให้สมดุลในโค้งมันค่อนข้างดีเลี้ยวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะในความรู้สึกกับผมอะมันเป็นแบบไม่มันไม่ได้บังคับยากมากเพราะว่ามันไม่ได้เร็วมากขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วมันดีอะมันดีในแง่ของการที่แบบ ทั้งหมดของมันนะ คุณต้องมองในแง่นั้นมันแบบออกแนวสมดุลหน่อย เพราะฉะนั้น ถ้าโดยรวมทั้งสนามอะ แรกๆอาจจะวิ่งแบบวิ่งอาจจะไม่ได้วิ่งนำเท่าไหร่แต่ว่าวิ่งตามไปเรื่อยๆแล้วก็แซงได้ อยู่ในเกณฑ์ที่แซงได้ อันนี้ก็เดี๋ยวแบบไม่ได้ดีเท่าไหร่นะแต่ว่าถือว่าโอเค เกาจมูกนิดเดียว นะฮะประมาณ 1,775 นะครับอันนี้ เขาวัดแรงประมาณแรง อ่ะ เนี่ยก็หลักๆนี้ให้ดูสนามแรกก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้เสริมความรู้ให้นิดนึงนะครับมัน ชื่อรุ่นของมันอ่ะมันอ่านว่า ฮัวยีล่านะครับหรือฮูไอล่าถ้าที่ผมดูจาก Google มานะครับก็มันเป็น ภาษาเกชัวเป็นภาษาของชาวอินคาโบราณนะครับของอเมริกาใต้ โดยที่คำว่า ฮัวอีล่าเนี่ยหรือฮูไอล่าเนี่ยมันแปลว่าเทพเจ้าแห่งลมนะครับเผื่อใครอยากจะเอาชื่อเอาไว้เบียวนะครับเพราะว่าผมว่ามันก็เบียวดีผมก็ชอบ <laughs> ตอนรู้ชื่อก็รู้สึกว่าอ่านยากแต่พอรู้ความหมายแล้ว โอเคมึงเท่ ได้ <laughs> อ่ะต่อไปไม่เล่นไม่ได้สนามนี้ยังไงก็ต้องเล่น เพราะว่ามันจะมีทางตรงที่แบบค่อนข้างจะยาวในระดับหนึ่งที่แบบให้ทำไอ้นี่ก็ถือว่าลองดูว่ามันจะทำได้ดีหรือเปล่านะ status มันไม่ได้ดูโดดเด่นนะครับ status ไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าอย่างที่ผมบอกคือมันเป็นรถที่ขับค่อนข้างง่ายครับคันนี้ มันเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่นะผมพูดจริงๆมันเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วก็แบบสำหรับผู้เล่นที่ยังเล่นไม่ค่อยดีหรืออะไรเงี้ยก็ยังเป็นรถที่ยังถือว่าโอเคอยู่ รถที่ขับค่อนข้างง่ายครับเลี้ยวเป็นเลี้ยว เร่งเร่งเป็นเร่ง อยากเกาจมูกจัง เหมือนจะไม่มีใครเข้าใจ ขอทางตรงไว้เกาจมูกหน่อย เวลาแบบอยากเกาจมูกมันจะหงุดหงิดนะ <laughs> เล่นง่ายครับนี่เลี้ยวธรรมดาแต่แบบตึกๆเลยนะครับไม่ได้แบบต้องแตะยึกยักยึกยักยักอะไรมาก ได้เกาแล้วสบายละ การเลี้ยวก็โอเคออกตัวจากโค้งก็ไม่แย่ครับ ตอนแรกก็กำลังคิดอยู่ว่าจะข้ามไหม ตอนแรกคิดอยู่นะว่าจะข้ามไหมเพราะอยากได้570มาเสริมตรงกลางมากกว่าเพราะว่าตรงกลางรู้สึกคัดกลางรู้สึกเหมือนอยากจะได้เพิ่มอีกหนึ่งคันนะตอนนี้ แต่ว่าคัดล่างก็อยากได้เพิ่มอีกเหมือนกันก็คิดหนักแต่ว่าอยากได้สักประมาณ1 ECU สักหน่อยครับเพราะว่า รู้สึกว่าการมี ECU สักนิดนึงมันน่าจะช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นมาหน่อย ปึ๊บเป็นไงบ้าง ก็ถือไม่แย่ถือไม่แย่ โดยส่วนตัวแล้วผมว่าไม่ผิดหวัง นะโดยส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ผิดหวังกับการที่จะเอามาใช้อะเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยถ้าดูเสร็จปุ๊บก็อาจจะเอา Taycan ออก คิดว่า Taycan กับ SVJ จริงๆก็ยังเป็นรถที่ขับได้ค่อนข้างดีสำหรับผมนะ SVJ ยังเป็นรถขับที่ค่อนข้างดีแต่ว่าหัวมันค่อนข้างที่แบบหัวมันจะไวคือถ้าเปรียบเทียบกับการเล่นน่ะSVJ จะหัวมันจะหักไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่า ค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่ยากระดับหนึ่งแต่ว่าจริงๆก็ยังเป็นรถที่ใช้ได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะยังเป็นรถที่ค่อนข้างโอเคอยู่ถ้าจะเอาออกก็อาจจะเป็น Taycan หรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเกินมาก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นรถที่เอาไว้ใช้ใน Endurance นะครับก็คิดว่าเอาไว้ใช้ใน Endurance ได้ ไม่มีปัญหาอะไรมาก เพราะว่ารู้สึกว่าใช้ใน Endurance หรือดวลสโมสรก็ยังโอเคอยู่นะครับ อันนี้เขาปฏิเสธก่อนนะครับ ประมาณนี้เพราะว่าจริงๆขุมกำลังเราก็เริ่มหยิบขุมกำลังผม Extreme เพราะว่าเราไม่เคยข้ามเลยไงเราไม่เคยข้ามเลยขุมกำลัง Extreme เราเลยมันแบบหนักแน่นเกินไปนะครับจนแบบรู้สึกว่าหาที่แทรกยากแต่ว่าถามว่ามันต้องมีไหม ก็อยากมีอ่ะ <laughs> ก็อยากมีอ่ะ แต่ถ้าเทียบกับคันนี้ถ้าเทียบกับ พวกเนี้ยเดี๋ยวผมขอเรียงลำดับแต้มนึงนะ โอเคตั้งแต่ดับ โอเค จำวิธีกดไม่ค่อยได้ ค่าเรียงอย่างเนี้ยคันเนี้ยคืออยากจะมาแทนตัวนี้ อยากจะมาแทนตัวนี้ครับที่อยากได้570คืออยากจะมาแทนตัวนี้แล้วก็ ส่วนตัวตรงเนี้ยจริงๆมันมี6ตัวตรงนี้6ได้อยู่ผมพยายามอัพคันนี้อยู่ ตอนนี้อัพมาประมาณ22ละ แต่ว่าตอนนี้ทรัพยากรอัพหมดเลยเพราะไปลงกับไอ้นี่หมดเห็นเป็น2 ECU แล้วไงก็เลยพยายามหน่อยดันๆขึ้นมาหน่อยนะครับคิดว่าน่าจะพอดันได้อะ แต่พยายามเอาขึ้น 1,700 ให้ได้ก่อน ประมาณนี้ไออันเนี้ยก็เลยรู้สึกเหมือนตั้งแต่ R32 มาก็คงแบบไม่ยังไม่ได้เท่าไหร่แต่คิดว่าถ้าตรงนี้ได้570มาน่าจะช่วยได้เยอะ น่าจะช่วยได้เยอะเพราะว่ามันมีผลกับการเล่นแรงด้วยนะครับแล้วก็ คันตรงเนี้ยหนักใจนิดนึงแต่ถามว่าอยากได้ไหม ก็ อดีตลูกรักอ่ะจะทิ้งไปก็ไม่ได้เนาะ ตอนนี้ก็มีอยู่ 14,000 ครับเดี๋ยวมาลองเปิดกันดูแล้วกันว่าหลุดเลทไหมก็ ถ้าหลุดสักรอบหนึ่งก็ค่อยคิดแล้วกันจะยังไง อ่ะ ดูกันแล้วกันว่ารถจะเลือกเราหรือเปล่า มาเปิด 9 ครั้งฟรีก่อนนะ พอดี 9 ครั้งฟรีนี่ก็จะมีตัวที่แจกนะครับ แล้วก็ตัวที่ทดลองขับอะไรแบบเงี้ยมาลองเปิด นี่ก่อน คือต้องบอกก่อนว่าผมเปิดไม่ค่อยได้ลุ้นนะ พอดีผมติ๊กไอ้นี่ไว้นะครับ ผมติ๊กไอ้พวกแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมติ๊กไอ้ พวกที่แบบว่า ข้ามอนิเมะอะ เพราะฉะนั้นมันคงไม่มีอะไรให้ใครได้ลุ้นเท่าไหร่นะครับ ขอโทษด้วยฮะ พอดีผมไม่ชอบดูอะ มาเริ่มกันดีกว่านะครับ เริ่มไป14โลแล้ว ไป <sighs> ไม่ได้ครับ ผมจะกดออกมาเรื่อยๆนะ ผมจะดูโลเลยนะ ต่อไปรอบที่34นะครับ ยังไม่มาครับ ต่อไปนะครับ44ครับ ยังไม่มาครับ ต่อไปนะครับ54ครับ ยังไม่มาครับ ต่อไปนะครับ64ครับ ยังไม่มาครับ74ครับ ยังไม่มาครับ โอ้โห หนักๆ ผมนี่80ตลอดเลย84ครับ ขอร้องล่ะนะ ตรงเลทเธอนะ ตรงเลทเธอ ปากกานี่ โอ้โห M4 ไอ้เหี้ย นี่ไง 1 ECU เลยมึง เข้าแก๊งเลยดิ เนี่ย แก๊งพวกผมเวลาตอนเล่นมันจะมีแก๊ง M4 1 ECU อยู่ ผมได้เข้าแก๊งละ ได้เข้าละ แม่ง จะร้องไห้ มา จะหมดละ อีกสองโลเอามาให้มันหมดไปเลยก็ได้ครับ ไป จะได้ไม่ต้องแบบเจ็บปวด กันเยอะไป <sighs> เกมนี้แม่งไม่เคยให้ผิดหวังจริงๆ ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆ ไม่เคยผิดหวังกับมึงจริงๆ เฮ้ย ไอความฝันที่แบบว่าจะมีคันนู้นคันนี้ ก็ได้แค่ฝันน่ะ อ๋อ อันนี้มีสุ่มฟรีด้วยเหรอ เขามีสุ่มฟรีหมวดนี้ด้วยเหรอ เอาดิ ทีเดียวเองเหรอ โถ คิดว่าให้เยอะ คิดว่าจะให้เยอะ คิดว่าจะให้5อีกสัก5ถ้าให้อีกสัก5โลนี่คือจะไปสุ่มไอ้พวกนี้แล้วนะ <sighs> ยังไงก็ แม้ใครจะอยากได้อะไรก็อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมนะครับว่า มัน ไม่ได้การันตี rate นะครับก็อย่าลืม จะวาดฝันไว้เยอะก็อาจจะผิดหวังได้นะครับ ความชัวร์ที่สุดก็คือ240ตัวนะครับอันนั้นคือสิ่งที่ชัวร์ที่สุดแล้วนะครับ นะ ใครที่อยากจะได้อะไรก็ท่องไว้ก่อนเลยว่า240ตัวนะครับ หรือว่าถ้ามันปรับเปิดหลายรอบแล้วไม่ได้จริงๆก็อยากจะเปลี่ยน location เป็น R321 ECU หรือว่าอยากจะเปลี่ยนเป็น 570 ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ ลองดูก่อนแล้วกันนะ ส่วนช่วงนี้ดูจากราคากุญแจแล้วนะครับไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยนะครับครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็น5เหรียญประมาณ12กุญแจหรือ15ผมจำไม่ได้ รอบนี้นี่เหลือแค่9ดอกแล้วนะแค่9ดอกแล้ว คือรอบนี้มันลดน้อยน่าเกลียดมากเลยนะเปอร์เซ็นต์ลดมึงน้อยน่าเกลียดมากส่วนตัวนี้ใครมีก็อย่าลืมซื้อนะครับอีก20วันนะครับ260เพชรนะครับ ก็ได้อะไรมาอัพรถเยอะ100นะครับก็อัพขึ้นขั้น4สบายๆเนาะถ้า100นะครับถ้าจะอัพขึ้นขั้น5ก็อีก150ก็จะเป็น200ก็มีอย่างละ250นะครับแล้วก็ได้กุญแจ3ดอกนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับใช้แค่260เท่านั้นเองนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูจากกิจกรรมมันจะมีกิจกรรมอยู่นะครับอันนี้ ให้ดูก่อนนะครับ อยู่ไหนวะ อันนี้ก็คือ1เหรียญได้140นะครับได้140เห็นไหม ก็มันก็จะมีกิจเติมไปของมันนั่นแหละหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะถูกหน่อยนะครับก็จะถูกหน่อยก็จะมีลดราคาอยู่เพราะปกติอ่ะเหรียญนึงมันจะได้มาแค่70เพชรนะครับอันนี้ก็ได้140นะครับเพราะว่าถ้าได้มาก็อาจจะเอาไปเติมพวกนี้ก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยประมาณนี้ส่วนอันนี้ใครยังไม่เติมก็เติมได้ก็ได้อะไรอีกเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อย่าลืมเหมือนกันนะครับ ได้เพชรวันละ100ด้วยผมก็หมดละยังไม่เติมเลย เงินอย่าหมดเงินในบัญชีอย่าหมด <laughs> โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก็มีกิจกรรมแจกเพชรอยู่ ลืมบอกก็อย่างที่คลิปที่แล้วถ้าใครดูก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีแจก M8 นะครับผมใครที่ยังไม่มีก็เอาไปใช้ได้นะครับเป็นรถที่ขับค่อนข้างดีแต่ว่าเรื่องอัตราการเร่งอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าเป็นรถที่ขับได้สนุกมากๆนะครับลองดูแล้วก็ไม่ต้องแต่งไม่ต้องเสียเวลาแต่งรถมันจะมีอยู่2คันที่แต่งไม่ได้คือฮูลิแคนกับคันนี้ที่แต่งไม่ได้นะครับ คันนี้ข้อดีก็คือเวลาขับนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังจะสั่นๆครับดูเพลินลูกตาดีหยอกหยอก <laughs> แซวไม่เลิกจริงๆคันนี้จุดเท่ของเขาคือตรงนี้ครับมันเป็นเทอร์โบไอพ่นที่แบบอยู่ข้างๆเวลาตอน drift แบบมันจะแบบไฟมันจะท่วมออกมาเลยนะครับโคตรเท่อยู่บริเวณตรงแถวๆนี้แหละ เท่โคตรๆนะครับผมพูดเลยคันนี้ ขวัญใจเลยนะฮะ โอเค ขอเดี๋ยวก่อนเห็นจุดแดงไม่ได้ครับขอสักหนึ่งจึก อ่ะหลักๆก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ เป็นคันที่ อย่างที่บอกคือลอง test สัก 2-3 สนามก่อนพอดีนี้ผมขอ test ให้ดูแค่ 2 สนามพอนะครับ เพราะว่ายังไงก็มาอยาก มาให้ดูเฉยๆ แล้วก็ ยังไงคุณก็ต้องลอง test เองอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นรถที่คุณต้องใช้เนาะ เพราะงั้นก็ต้องลอง test เอง อย่างที่บอกคือโดยเฉลี่ยถ้าคุณเอาไปวิ่งทางตรงอ่ะ มันก็ไม่ได้หวือหวาว่าอะไรขนาดนั้น แต่ว่าเอาไปเลี้ยวนู่นมันคือรถมันเป็นแบบ อย่างที่คุณเห็น status ของมันอ่ะมันชัดอยู่แล้วครับ มัน status มันค่อนข้างจะสมดุล เพราะว่าความสมดุลยังทำให้มันสามารถทำนู่นทำนี่ได้ค่อนข้างที่แบบว่าในสนามหลายๆในสนามที่แบบโค้งเยอะโค้งมาก หรือในสนามที่แบบว่ามีทางตรงระดับหนึ่งคือมันเป็นรถที่อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะครับ status แม้อัตราการเร่งมันอยู่ที่ 7.8 อาจจะดูไม่สูงมาก แต่ว่าพอวิ่งไปเรื่อยก็ 8.3 ก็ถือว่าทำความเร็วได้ดีแล้ว handling อยู่ที่ 8.2 วงกว้างอยู่ที่ 8.3 เพราะงั้นเลี้ยวแดงนิดแดงหน่อยก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เป็นรถ ขับเคลื่อนล้อหลัง เพราะงั้นก็เรื่อง drift ก็ โอเคอยู่แล้วนะครับ หลักๆประมาณนี้ อ่ะ อกหักซ้ำซ้อนนะครับ ก็เลยแบบM4 <laughs> โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปต่อไปก็คงเป็น 570 นะครับ แล้วก็ R32 น่าจะเป็น 570 ไม่แน่ใจว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับ ถ้าเป็นวันนี้ก็คงเป็นหัวค่ำแต่ว่าถ้าไม่ทันจริงๆ ก็อาจจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ล่นไป ส่วน R คือคลิปนี้พยายามให้จบภายใน 2 วันนะครับสำหรับเรื่องตู้นี้นะ ซีรีส์ตู้นี้ก็คือให้จบภายใน 2 วันก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ สนับสนุน สาธารณูปโภค <laughs> กดสมัครสมาชิกได้นะครับผม โอเค วันนี้ก็เท่านี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ